เฮ้ยดีเอ็กใครพี่ขอได้ปะยืมกันยืมกันยืมบังเกอร์ด้วย เดี๋ยวเข้าตำรวจเล็กให้ ของใครวะพี่ยืมกัน cover cover หน่อย cover หน่อย cover หน่อย ล่วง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 ต้นไม้ล่วงต้นไม้ตำรวจเล็กล่วง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งตำรวจเล็กล่วงหนึ่ง ตำรวจเล็กเคลียร์ตำรวจเล็กเคลียร์แล้วตำรวจเล็กเคลียร์แล้ว เหลือเหลือตำรวจเหลือตำรวจ เดี๋ยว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 พี่พี่ขอไอ้เนี่ย ดูของแป๊บนึง cover หน่อย cover แป๊บนึง พี่ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่วะ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้อันนึง กูงกกูงกของกูงก เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ตำรวจเราแป๊บนึง เอ้ยใครวิ่งมาหลังเปล่าโอ้ตกใจหมด มาตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหนมา มาอยู่ไหนอะมอนบอกพี่หน่อย สองตัวเหรอ สองตัวหรือตัวเดียววะ
จอดรถมีคนเดียวเลย
จอดแล้วไหนจอดแล้วไหน เฮ้ยหลังคาอุ้ยอุ้ย หลังคาไม่เห็นกูแล้ว หลังคากี่ตัวเฮ้ย เฮ้ยดูไว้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  ไกลไกลไกลดูซ้ายพี่หน่อยมีคนหลังมาเก็ตใหญ่ ไอไอ ออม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 ตุ๋ยออมตุ๋ย อ๋อบนอู่เว้ย พยาบาลมีคนด้วยบนอู่ก็มี เคลียร์หลังมาเก็ตใหญ่ก่อนดีกว่า ไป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  เร็ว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 ตุ๋ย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  โอ้ยอย่ายิงพี่ ลวงหนึ่งลวงหนึ่งเมื่อกี้ใครมาบังเป้าวะโห เอามาบังเป้า บนอู่ร่วงเปล่าวะเหมือนจะร่วงนะบนอู่ โฟกพี่ไม่รู้ว่าบนอู่ร่วงเปล่าวะเดี๋ยวพี่โดแป๊บโดของแป๊บ พี่ยิงไฟสองสามเม็ดได้ ยิงไอร่วงแล้ว เราไม่อยากเป็นตัวแทนของคนเตอร์ เอาเฮียซีแม็ก อ๋อ วี เอ บ้านของฉัน วี เอ บ้านของฉันเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวแม่งอยู่ตัวเดียวเลย มันอยู่หลัวนอกคนเดียวเลย เวอยู่หลัวนอกคนเดียวใครโดดไปอะโฟกอ่ะ มันจะยิงโฟกโฟก ล่วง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  พี่ยิงเวสแตกใช่โฟก พี่บอกแล้ววีเอสอีกาใครอีกา โฟกโฟกเคผีพี่ก่อนโฟกเคผีพี่ก่อน โฟกเร็วเคผีก่อนเคผีก่อน อ้าวโฟกเก็บวีเอไปแล้วเหรอ อ้าวโหโฟกล้านนี่มา what the fuck what the fuck โฟก ล้านไม่ล้านเดี๋ยวมาดูเฮ้ยมาแล้วอีกามาโฟกนี้ไปก่อนเลยหรือว่าจะสู้ สองตัวสองตัวกระโดดมาแล้ว เดี๋ยวพี่ยิงเอง เดี๋ยวพี่ยิงให้รอแป๊บ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยต้นไม้ขาว เฮ้ยเฮ้ยยอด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  ยอดยอดยอด สามแยกบังเกอร์ไม้ยอด เติร์ดมาเติร์ด เติร์ดช่วยยิงหน่อย เติร์ดช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย โอเคโอเคโอเค สวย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  เห็นดำเห็นดำยอด เห็นดำมีคนเห็นดำมีคน เห็นดำเห็นดำข้างหน้า เอาเห็นดำก่อน เอ็ม ไอ อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียมุมแม่งได้เปรียบไอ้สัส อ้อมมาหน่อยอ้อมมาหน่อย มันรอรูปผมอยู่มันไม่ดีหรอก ดินแล้ว ดินแล้วดินแล้ว อ๋อ หลังเคลียร์ยิงกัน หลังเคลียร์ซิกหลังเคลียร์ซิก
กูมียาไหม โอ้ไม่ ว้าวว้าว
ขวัญ ขวัญ ขวัญขวัญ <coughs> ขวัญ ขวัญอยู่ปะเนี่ย เอาขวัญเงียบอีกกรรม อมรอมรได้ยินป่ะอมร เอ้ยขวัญได้ยินปะเนี่ยขวัญ ใครโป๊กอะไรมาวะ ขวัญได้ยินปะเนี่ย ร้อง ย่อย่อขอยืมสนายเล่นหน่อย ย่อย่อเอาสนายมาให้กูเล่นหน่อยย้อน ไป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  เอาดีเอ็กมาด้วยกันกันเอาดีเอ็กไหมพี่สี่อัน กันดีเอ็กให้พี่สี่อันกัน ร้องไอ้ยอดมันไม่ได้เอาอะไรมันมันใช้อะไรปั๊มเนี่ยมันไม่มีเนี่ย เอามาอันนึงดิโอ้โหพี่ไม่มีเลยเนี่ย เอากล้องมาด้วยกล้องข้างใน การการการพี่มีนี่ให้กันด้วยเอานี่ไปด้วย เอา ตะเขียบไป เอาระเบิดตะเกียบ ขวัญมันเซิร์ฟกาย เอาลงพอแล้วแค่นี้พอแล้ว อืม อะไรนะ ตรงไหนตรงไหนอมอน
มองไม่เห็น
อมอนตรงไหนอมอนบอกหน่อย
นะ
ป่าป่าจุดย้ายหรือป่าไหน อ๋อ
โอเค
โถแล้วก็ไม่บอกนะสัตว์ เออ ครบเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ลวงลวงหนึ่งลวงหนึ่ง เดี๋ยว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  เวทตรงไหนขวัญ บอกจุดหน่อยขวัญ ไม่ใช่ วี เอส ฮันนี่ฮันนี่ ตีนเข่ามาตีนเข่ามา ล่วงล่วงตีนเข่าล่วงตีนเข่าล่วง ไปเลยมาสองเหรอ โอ้ยเชี่ย โดนแรงยังวะ เฮ้ยมันมันไม่มีไหนอะนะทำไมมันยิงแม่นจังวะ เออยิงกูจะแตกเลย ลงยังลงยัง อ่ะฮะ ล่วงล่วงล่วง โอ้ยไม่ล่วงไอ้เหี้ย ป่าแป๊บหนึ่งป่าหนึ่งไอ้ก้อนหินก้อนนั้นยิงแล้วมันไม่แตกหรอ ป่าแป๊บหนึ่งมาเฮ้ย โอ้ยสไนยิงกูเฮ้ย ไปตรงไหน ยอดยอดมันมันมีตัวมาใช้กูบ้านหนึ่งยอด ป่าบ้านหนึ่งยอดยากูหมดว่ะเด้งไม่มีว่ะ ป่าบ้านหนึ่งป่าบ้านหนึ่งดันมาตัวหนึ่ง โอ้ย วี เอส จะล่วงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ วี เอส ไม่ล่วง ล่วงล่วง วี เอส ล่วง วี เอส ล่วง มันมันมีตัวเก็บมีตัวเก็บตัวหนึ่งตรงนั้นอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยยอดมันมีคนเก็บว่ะ ต้นไม้ไหนยอด กูรู้แล้วกูแล้ว ยอดกูว่ามันเก็บดิดว่ะเอ้ยเอ้ยมันเก็บมาเล่นมันเก็บมาเล่นยอดมันเก็บมาเล่น วี เอส มันมันเก็บ วี เอส มาเล่นเว้ยตัวเดียวตัวเดียวอยู่ตัวเดียวยอด ยอดยอดเดี๋ยวมันดิดยอดมันจะดิดมันจะดิด แตกไปยอด เวท มันดิดเหรอ มัน โอ้มัน ไม่ใช่มัน วี เอส มันโดดมาหาตัวเก็บพอดีเลยเว้ย แล้วมันก็แล้วมันก็โดนยิงแตก ระวังซิกระวังซิกยอด ยอดไอ้เชี่ยซิกยังอยู่ปะเนี่ย เว้ยไม่เก็บ วี เอส ดิสยอดมันเก็บ วี เอส ดิสแล้วฮะ เออเอออะไรอะไร เคลียร์กันได้ป่าวะภาษา ไอ้ดูมันเข่าเขาด้วยนะ แมคโครใครโดนเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ แมคโครมีตัวนึง เหี้ยกูเสียวบนเขาอะ แต่เป้าแต่เป้า ย่าย่ามึงมีระเบิดอะ ใครล่วงวะเฮ้ย หมดยังหมดยังหมดยัง ไม่มีว่ะ ไม่มี ดี เอ็กซ์ ก็ไม่ค่อยจะมี ดี เอ็กซ์ มึงมีไหม เอาหมอให้พี่หน่อยพี่ขอตรงนั้นเอ้ยระวังระวัง ล่วงล่วงหลังคาล่วง ฮะ พี่อยู่เนี่ยไอ้บ้านขาวบ้านขาวบ้านสอง ฮะ ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ระวังระวังฮันนี่ฝั่งฝั่งนู้นน่ะ ช่วยไม่ได้ว่ะต้นไม้บัง ป่าสามแยก เอ้ยผีวิ่งบ้านสองบ้านสองมีคนบ้านสองมีคนในบ้านในบ้านในบ้าน ในบ้านน่าจะมีว่ะเฮ้ย โอ้ย ลวงแล้วลวงแล้ว โดนไป มันอยู่ไหนวะ บ้านสองเคลียร์ยัง เฮ้ยฮันนี่บ้านสองฮันนี่บ้านสองระวัง ล่วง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 สามแยก เขามีคนเหรอ ต้นไหนวะ สวยสวยสวยมัน
เฮ้ยนาฬิกาใครปลุก
ตรงไหนยอดตรงไหนยอด บ้านอะไร อ๋อกูเห็นแล้วเฮ้ยไอ้นี่แล้วไอ้นี่แล้ว อะไรวะบ้านแทงบ้านแทง ชิบหายแล้ว โอ้โอ้โอ้ ล่วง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 แมคโครล่วง บ้านแทงบ้านแทงระวังบ้านแทง สวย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  ตีนเข่าตัวนึงว่ะ ตีนเข่าล่วงตีนเข่าไปหนึ่งล่วง เฮ้ย หลังคาหลังคาหลังคาเคลียร์หลังคาก่อน ก่อนเคลียร์หน่อยก่อน นี่ของใครเนี่ย อมอยมีน้ำไหมในตัวมีน้ำไหม เฮ้ยเคลียร์บ้านสองก่อนเคลียร์บ้านสองก่อนเถอะบ้านสองตัวเดียวเอง ย่อย่อบ้านสองตัวเดียวเคลียร์ก่อน เอาไม่ เอาบ้านสองเราล่วงโอ้โห บ้านสองกี่ตัว ในห้องในห้องเล็ก เอามามาพี่ฝากปืนหน่อย อะอะไรนะญาติ เอามามาพี่ฝากปืนกันเอากลมากลมาลูกซองลูกซองมา เอากลมากลมาเร็วเดี๋ยวพี่ไปช่วยเคลียร์บ้านสองกัน เร็วเร็วเร็วบ้านแทงก็มามอน นี่ไงเก็บไปดิ บ้านแทงมาแทงมาบ้านแทงมา บ้านแทงมันรูดเพื่อนเรา บ้านแทงเยอะบ้านแทงเยอะ โอ้ยซิกซิกซิกบ้านแทงซิกอมอนอมอนดิสกันอมอนดิสบ้านขาวกันอมอนวิ่งมาดิสบ้านขาวอมอน ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง หลังบ้านสองโดดมาแล้ว ลงหนึ่งลงหนึ่งโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ลงหนึ่งลงหนึ่ง เฮ้ยกระสุนกูจะหมดเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะที่เป่งเลยอมอน